สวัสดีค่ะ ช่วงหมอยาพาคุยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องฟ้าทะลายโจรในการใช้รักษาโรคโควิด-19 นะคะ ว่าถ้าเราจะใช้รักษาโรคโควิด-19 เนี่ยจะต้องใช้แค่ไหนนะคะ เลือกยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับฟ้าทะลายโจรกันก่อนนะคะ ฟ้าทะลายโจรหรือชื่อภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกว่า Andrographis paniculata นะคะ เขาก็เป็นสมุนไพรที่มีการใช้มายาวนานแล้วในประเทศไทยนะคะ ในการใช้รักษาอาการไข้เจ็บคอนะคะ อย่างที่บ้านเนี่ยก็ต้องมีติดไว้เหมือนกันนะคะ พอรู้สึกเริ่มเจ็บคอขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ เราก็กินฟ้าทะลายโจรกับวิตามินซีนะคะ อาการเจ็บคอก็มักจะดีขึ้นนะคะ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วัน ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ใช้ได้ผลดีจริงๆนะคะ ในการลดไข้และลดอาการเจ็บคอ ในฟ้าทะลายโจรเนี่ยก็จะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า andrographolide นะคะ ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสนะคะ และก็ลดการอักเสบด้วย ในช่วงที่โควิดระบาดหนักๆนะคะ ก็มีการวิจัยนำฟ้าทะลายโจรมาใช้เพื่อรักษาคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด-19 นะคะ ซึ่งพบว่าได้ผลดีนะคะ ในคนที่ติดเชื้อโควิดและมีอาการไม่รุนแรงนะคะ เช่นมีไข้ไอเจ็บคอเล็กน้อยนะคะ ซึ่งการจะทานฟ้าทะลายโจรให้ได้ผลในการรักษาโควิด-19 ที่ดีนะคะ จะต้องทานให้ได้ปริมาณสารสำคัญที่ชื่อว่า andrographolide นะคะ วันละ 180 มิลลิกรัมนะคะ และทานต่อเนื่องกันอย่างน้อย 5 วันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้เปิดประเทศแล้ว คนที่ต้องเดินทางพบปะผู้คนนะคะ หรือมีความเสี่ยงสูงเนี่ย ก็ควรจะมีตัวนี้พกติดตัวไว้เลยนะคะ เมื่อมีอาการเริ่มเจ็บคอเป็นไข้เนี่ย จะได้สามารถทานรักษาได้ทันทีค่ะ แล้วเราจะเลือกซื้อฟ้าทะลายโจรยังไงนะคะ ฟ้าทะลายโจรที่ขายกันอยู่นะคะ ปกติเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 แบบหลักๆนะคะ แบบแรกก็คือแบบผงบดฟ้าทะลายโจรนะคะ นั่นก็คือการเอาฟ้าทะลายโจรเนี่ยมาบดให้ละเอียดเป็นผงนะ แล้วก็บรรจุใส่ในแคปซูลนะคะ ซึ่งแบบนี้อาจจะมีสารสำคัญ andrographolide ไม่เยอะนะ ทำให้ต้องทานหลายเม็ดนะคะและแบบที่2ก็คือแบบสารสกัดฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็คือเขามีการเอาสกัดเอาสารสำคัญออกมานะคะ ทำให้ได้ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะในแต่ละเม็ดนะ ก็จะทำให้เราไม่ต้องทานหลายเม็ดนั่นเอง วันนี้เราก็จะมีตัวอย่างฟ้าทะลายโจรแต่ละแบบมาให้ดูกันด้วยนะคะ โดยปกติเนี่ยสิ่งที่สำคัญเวลาเราเลือกซื้อฟ้าทะลายโจรเราก็ต้องดู ปริมาณของ andrographolide ที่ระบุที่ฉลากนะคะ ว่าใน1แคปซูลนี้มันมี andrographolide อยู่เท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะได้มาคำนวณปริมาณที่เหมาะสมว่าใน1วันเราจะต้องทานกี่เม็ดนั่นเองนะคะ เพราะว่าในการรักษาโควิดให้ได้ผลดีเนาะ อย่าลืมว่าต้องทานให้ได้ 180 มิลลิกรัมนะคะ นาน 5 วัน ยกตัวอย่างนะคะ ตัวแรกนะคะ เอาแบบที่เป็นสารสกัดก่อนนะคะ ที่กล่องเขาก็จะมีเขียนว่าสารสกัดฟ้าทะลายโจรนะคะ ตัว viruno 60 นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งวางขายไม่นานนะคะ เห็นแล้วชอบมากเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยใน 1 แคปซูลนะคะ เขามี andrographolide ถึง 60 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ดูที่ฉลากตรงนี้นะ ซึ่งถ้าคนที่เป็นโควิดนะคะ แบบไม่รุนแรงเนี่ย ก็ทานแค่ครั้งละ 1 เม็ดวันละ 3 ครั้งนะ ก็จะได้ 180 มิลลิกรัมแล้วนะคะ และสำหรับคนที่เป็นไข้เจ็บคอนะคะ เพิ่งเริ่มมีอาการเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ย ก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ ก็คือวันละ 60 มิลลิกรัม ก็คือ 1 เม็ดครั้งเดียวนั่นเอง ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะคะ เป็นตัวที่มีสารสำคัญเข้มข้นสูงจริงๆนะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นสารสกัดเหมือนกันนะคะ ก็จะมีคำว่าสกัดนะคะ ตัวนี้ก็จะมี andrographolide อยู่ที่ 1 แคปซูลมี 10 มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทานให้ได้ 180 มิลลิกรัม ก็ต้องทานวันละ 18 เม็ดเลยนะคะ และตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นยาฟ้าทะลายโจรสกัดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมี andrographolide อยู่ที่ 10 มิลลิกรัมนะคะ ต่อ 1 แคปซูล เพราะฉะนั้นถ้าจะทานเพื่อรักษาโควิด ก็ต้องทานถึงวันละ 18 เม็ดนะคะ ต่อมานะคะ มาดูฟ้าทะลายโจรในรูปแบบผงบดธรรมดานะคะ เช่นตัวนี้นะคะ ฟ้าทะลายโจรของอ้วยอันโอสถนะคะ เขาก็จะมีระบุที่ฉลากว่าเป็น 1 แคปซูลนะคะ มีใบฟ้าทะลายโจร 350 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มี andrographolide ไม่ต่ำกว่า 1.7% นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เวลาคำนวณ 100 มิลลิกรัม มี andrographolide 1.7 มิลลิกรัมนะคะ ถ้า 350 มิลลิกรัม คำนวณออกมาจะมี andrographolide 5.95 มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะกินให้ได้ 180 มิลลิกรัมเนี่ย ถ้าทานตัวนี้นะคะ ก็ต้องทานถึง 30 เม็ดเลยนะ ตัวต่อมานะคะ เป็นของอภัยภูเบศรนะคะ อันนี้เขาก็ระบุว่าผงยาอยู่ในนี้ 400 มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกปริมาณ andrographolide ไว้นะคะ ซึ่งไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ พบว่าใน 1 แคปซูลนี้จะมี andrographolide อยู่ที่ 12 มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทานให้ได้ 180 มิลลิกรัมเนี่ย ก็จะต้องทานถึง 15 แคปซูลนะ และตัวสุดท้ายนะคะ เป็นของช่อเขียวมะกอกนี้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้เขียนระบุ andrographolide ไว้เหมือนกันนะคะ เขียนแค่ว่าฟ้าทะลายโจร 400 มิลลิกรัมนะคะ ใน 1 แคปซูล แต่ข้อมูลนะคะ ก็บอกว่ามีฟ้าทะลายโจรอยู่เม็ดละ 10 มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทานให้ได้เพื่อรักษาโควิดนะคะ 180 มิลลิกรัมเนี่ย ก็จะต้องทานถึง 18 เม็ดนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าจะต้องทานวันละมากขนาดถึงวันละ 18 เม็ดเนี่ย เราก็ต้องแบ่งออกเป็น 3-4 ครั้งต่อวันนะคะ เช่นถ้าแบ่งเป็นวันละ 3 ครั้งก็ตกทานครั้งละ 6 เม็ดนั่นเองก็เป็น 6 เม็ดเช้ากลางวันเย็นนะคะ ก็จะครบ 18 เม็ดพอดี แต่ถ้าเราไม่อยากทานยาหลายๆเม็ดเนี่ยก็ให้เลือกแบบที่มีปริมาณสาร andrographolide ขนาดสูงๆนะคะ ยิ่งมีขนาดสูงเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทานน้อยเม็ดลงก็สะดวกมากๆเลยนะคะ เช่นตัวนี้นะคะ ก็มีถึง 60 มิลลิกรัม ทานแค่ ครั้งละ 1 เม็ดวันละ 3 ครั้งเท่านั้นเอง สำหรับเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์นะคะ ก็พบได้บ้างแต่ไม่รุนแรงนะคะ เช่นคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดท้องหรือว่าเป็นผื่นนะคะสุดท้ายนะคะ ใครบ้างที่ไม่ควรใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะ คนที่ไม่ควรใช้ก็คือคนที่แพ้ฟ้าทะลายโจรนะ คือกินแล้วเป็นผื่นพิษหน้าบวมขึ้นมานะคะ ก็ไม่ควรใช้ หรือว่าในสตรีมีครรภ์ให้นมบุตรนะคะ ก็ไม่ควรใช้เพราะยังไม่มีการวิจัยที่ชัดเจนนะคะ และในคนที่เป็นโรคตับหรือไตนะ ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ หรือคนที่เป็นโรคประจำตัวบางชนิดเนี่ย ที่มีการใช้ยาอื่นๆร่วมด้วยนะคะ ตามตารางนี้นะคะ ก็ไม่ควรใช้ฟ้าทะลายโจรนะ หรือว่าในคนที่ใช้ยาฟาวิพิราเวียในการรักษาโควิด-19 อยู่ก็ไม่ควรใช้ฟ้าทะลายโจรร่วมด้วยนะคะ ว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อตับได้นะ และที่สำคัญนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ฟ้าทะลายโจรเพื่อป้องกันการเป็นโควิด-19 นะคะ รอให้มีอาการก่อนหรือตรวจว่าติดก่อน ค่อยทานเพื่อรักษาอาการนะคะ ปกตินะคะ ก็แนะนำให้ทานฟ้าทะลายโจรในการรักษาอยู่ที่ 3-5 วันนะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าการทานฟ้าทะลายโจรต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการแขนขาชาอ่อนแรงได้นะคะ ก็เลยไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องนานๆนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้น่าจะได้ประโยชน์ในการเลือกซื้อฟ้าทะลายโจรแล้วก็การคำนวณปริมาณที่ควรจะต้องทานในแต่ละวันนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ